สวัสดีค่ะ และ EP นี้เราก็จะมา reaction เพลง Show Your Love ของ Unit BTOB 4U ซึ่งประกอบไปด้วยอึนกวาง ชางซอฟ มินฮยอก แล้วก็พีเนียล และเราต้องขอบอกก่อนว่าเราใน BTOB เราเป็น main ของยุคซองแจ ซึ่งอย่างที่ทราบดีตอนนี้ซองแจได้เข้ากรมไปแล้ว เราก็เลยอยากมาทำ reaction ของ BTOB 4U ซึ่งเพลงนี้ได้ออกมาสักพักใหญ่ๆแล้ว แต่เราก็ยังไม่ได้ดู MV เลย เราก็เลยคิดว่าจะมาดูพร้อมกันกับทุกๆคนว่า MV จะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชม MV Show Your Love ของ BTOB 4U กันเลยดีกว่าค่ะ 1 2 3
같이 있고 싶어.
อุ้ยซองซอบ
어둠이 내려 앞이 보이지 않아 길을 잃었 어.
โอ้ยชีวิต
이 세상은 왜
ซองซอบ
아름답기 보 단 아프기만 한지.
แบดมากอ่ะ
많은 사람이 넘어지고 많은 눈물이 넘쳐 흘러.
우린 필요해요. 서로에게 힘이 돼야 해.
Yeah. 모두가 필요해 LOVE. 나도 알아 요새 많이 힘들었지. 귀 빌려줄 테니 말해봐 문제가 뭔지. I'll be here for you whenever you need.
이제 말해줘. 어렵지 않아 babe. 사랑이란 말 아끼지 말고.
Everybody singing show your love, show your love. 사랑보다 더 큰 힘은 없어. 그 것뿐 이면 돼.
โอ้ ย
Say your love, say your love. 사랑이 더 더 퍼지게 다시 웃을 수 있게.
Just like a star, I'll be by your side. 어둠을 밝혀 내가 너의 빛이 되어줄게. 두려워하지 마. 거짓말 같은 이 밤도 모든 게 꿈처럼 애매해질 거야. 서로 꼭 안아줘. Show your love, I love yeah.
이제 말해줘. 어렵지 않아 babe. 사랑이란 말 아끼지 말고.
Everybody singing show your love, show your love. 사랑보다 더 큰 힘은 없어. 그것뿐이면 돼.
Say your love, say your love. 사랑이 더 더 퍼지게 다시 웃을 수 있게.
Two is better than one 'cause we'll be stronger together. 우린 사 랑이 필요해, yeah, we need each other.
โอ้โห พีเนียล
힘들다고 약한 건 절대 아니니까 모두가 필요해 가끔 someone to lean on.
You never know, no, the life goes on. 다시금 온 세상에 필러 some good love.
โอ้ ฉากมืดแล้วแบบ
소리 높여 노래 불 러 더 크 게 소리 질러 온 세상에 다 털 어.
เสียงแรปเสียงร้องแบบ สุดจริง
Show your love. Everybody sing, show your love, show your love. 사랑보다 더 큰 힘은 없어. 그것뿐이면 돼.
Say your love, say your love. 사랑이 더 더 퍼지게 다시 웃을 수 있게. 다시 웃을 수 있게.
สุดยอด อืม โอ้ จากที่ดู MV Show Your Love ของ BTOB 4U จบไปคือ MV มีความ dark มีความที่แบบแหวกแนวไปจากเดิมนี่อันนี้คือพูดในความรู้สึกส่วนตัวคือแหวกแนวไปจากเดิมแล้วแบบ ดีงามอะแล้ว ชางซอบ ในลุคที่ไม่เคยเห็นอะชางซอบดูแบบ dark ดูแบบโอ้โห แต่ ถือว่า สุดยอดจริงๆคือ มารอบนี้คือ ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังจริงๆคือเรื่องเสียงของ BTOB เราไม่เคยผิดหวังเลยจริงๆทั้งเสียงทั้ง performance ทั้ง เสียงร้องเสียงแรปนี่คือ จัดว่าดีมากดีจริงๆแสงสี ใน MV ฉากคือสวยมากอะยิ่งฉากที่ ของมินฮยอกนี่คือ สวยแบบสวยงามจริงๆเนาะ แล้ว มินฮยอกดีงามมากคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงแต่คือ ดีงามจริงๆคือตอนร้องก็ดีเพราะพอมา เสียงตอนแรปนี่คือแบบโหเท่มาก แล้ว พีเนียล เสียงแรปของเขา คือแบบเป็นเอกลักษณ์ ในความรู้สึกของเรานะ คือพีเนียลแรปเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วพี่เป็น เสียงแบบ คล้ายๆแบบกึ่งสำเนียงภาษาอังกฤษอะ เหมือนเราจะคุ้นชินกับพีเนียลในการร้องแรปแบบภาษาอังกฤษด้วย ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับ BTOB ในการ comeback นะคะ แล้วก็ขอฝากให้เข้าไปดู MV เพลงนี้ที่ช่อง Official ของ Cube ให้กันเยอะๆเนาะ แล้วถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อันยอง